ขอเริ่มต้นก่อนนะครับวันนี้เอาเรื่องต่างชาติก่อนอีกแล้วเนี่ยนะครับเมื่อทางด้านแหม่มรัสเซียคนหนึ่งเข้ามาในร้านของผู้หญิงไทยซึ่งชื่อว่าน้องพลอยน้องก็บอกแหม่มรัสเซียคนนี้ว่าช่วยถอดรองเท้าหน่อยเพราะเพื่อความสะอาดของร้านแล้วแก้วน้ำเนี่ยแหม่มอย่าถือเข้ามาได้ไหมก็เพื่อความสะอาดอีกปรากฏแหม่มโกรธนะครับแล้วก็มีการถีบน้องพลอยซึ่งน้องพลอยเธอท้องแปดเดือนคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือภาพของแหม่มสาวรายนี้ซึ่งตอนนี้รู้ชื่อแล้ว
ค่ะ
มันจะมีเป็นวงจรปิดด้วยนะครับลองเปิดวงจรปิดขึ้นมาเลย เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือทางด้านของชาวรัสเซียเอเรนา
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย เขาเล่าให้ฟังบอกว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือเอรีนา
ค่ะ
เดินเข้ามาในร้านหลังจากนั้นวงจรปิดภาพสำคัญก็คือตอนผลักใช่ไหม
ค่ะ
นี่อันนี้คือ
ตอนกำลังเข้าร้านนะคะคุณผู้ชม
และนี่คือตอนที่ทางด้านของผู้เสียหายก็คือน้องพลอยเขาต้องผลักแหม่มคนนี้ออกมานอกร้านหลังจากที่มีการทำร้ายทางด้านน้องพลอยเนี่ยนะซึ่งเธอท้องแปดเดือนด้วยกันคือภาพเนี่ยมันจะไม่เห็นตอนที่มีการลงมือลงไม้ทำร้ายกับน้องพลอยแต่จริงๆแล้วภาพนิ่งครับคุณผู้ชมฮะที่จะเห็นว่าแหม่มคนนี้เข้าไปในร้านเปิดคู่กันกับวงจรปิดครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทางด้านน้องพลอยเขาออกมาโพสต์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาฝากตามหาทางด้านเอริน่าเป็นชาวรัสเซียมีการผลักน้องแล้วก็ทำร้ายน้องโดยภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นภาพก็คือด้านนอกตอนเอริน่ามาถึงล่าสุดวันนี้ครับเราเองได้มีโอกาสไปเจอกับทางด้านของพลอยพลอยเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยตัวของเอริน่าเดินเข้ามาโดยไม่ยอมถอดรองเท้าและยังถือแก้วน้ำมาด้วยตัวเองก็ไปพูดกับเอริน่าบอกว่าช่วยถอดรองเท้าด้วยเพราะทางร้านมีนโยบายเรื่องของความสะอาดเนื่องจากร้านของน้องพลอยขายสินค้าสมุนไพรออร์แกนิกปรากฏว่าชาวรัสเซียไม่พอใจนะฮะแล้วก็ด่าเธอเอาเท้าถีบมาที่ต้นขาของคุณพลอยซึ่งเธอท้องแปดเดือนตอนนั้นเธอยอมรับนะครับว่าเธอตกใจมากภาพที่เห็นเอเรนาโดนผลักกระเด็นมาด้านนอกวงจรปิดเมื่อกี้นี้ครับ ที่เห็นว่าแหม่มกระเด็นออกมาด้านนอกคือแม่ของน้องพลอยนะฮะเขาต้องผลักเอเรนาให้ห่างจากน้องพลอยเพราะเขากลัวว่าฝรั่งคนนี้ถีบน้องพลอยซึ่งท้องแปดเดือนเดี๋ยวน้องพลอยจะเป็นอันตรายเหตุการณ์ทั้งหมดเธอตัดสินใจไปแจ้งความแล้วเธอเองก็บอกด้วยนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าทางฝั่งเอริน่าเขาติดต่อมาเพื่อจะมีการขอโทษแล้วเอริน่าก็แจ้งข้อหากลับกับร้านสมุนไพรร้านนี้เรื่องทำร้ายร่างกายด้วย
ว่าขอเชิญออกไปแล้วลูกค้าเขาก็ไม่พอใจเขาก็พูด คำนั้นนะคะแบบว่าเออ คือพูดพูดเยอะมากจนหนูก็เลยรู้สึกว่า excuse me หนูก็ถามว่าขอโทษนะคะคุณพูดอะไร แล้วเขาก็หันกลับมาด่าหนูอีกคำเดิมหนูก็เลยบอกว่าขอเชิญออกไปข้างนอกค่ะถ้าคุณไม่สะดวกขอเชิญออกไปข้างนอก ทีเนี้ยเหมือนเขาแบบไม่พอใจหนูอะค่ะ เขาก็กำลังจะออกไปข้างนอกเนาะหนูก็บอกว่าเชิญค่ะแล้วเขาก็หันมาถีบหนูถีบครั้งแรกโดนง่ามขาถีบครั้งที่สองคือโดนตรงขาอ่อนนะคะแล้วด้วยความที่ว่า หนูไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะถีบอะไรนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูเอามือป้องท้องไว้ก่อนมันก็เลยโดนที่ขาใช่ไหมคะ แล้ว
ครับแล้วคุณแม่น้องพลอยก็เข้ามาช่วยตัดภาพไปที่โรงพักเลยวันนี้ครับผู้ชมฮะผู้กำกับสภ.เกาะพะงันเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าได้มีการประสานทางฝั่งของเอเรนาซึ่งเป็นชาวรัสเซียแล้วก็น้องพลอยมาให้ข้อมูล
อืม
โดยเบื้องต้นทั้งคู่ได้เจอหน้ากันนะฮะไหนดูภาพเต็มๆสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นี่เห็นบอกว่าต่างฝ่ายต่างขอโทษ กับเหตุการณ์ที่ทำลงไป
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทางฝั่งของ พนักงานสอบสวนบอกว่าทางฝั่งของเอเรนาเนี่ยเขาจะขอดำเนินคดีใช่ไหม
ก็คือว่าเรื่องนี้นะคะทางด้านของคนเจ็บคือคุณพลอยจะดำเนินคดีกับทางแหม่มเอเลนาค่ะและเอเลนาพยายามที่จะขอโทษขอโพยและเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณพลอยตั้งท้องไม่รู้จริงๆนี่ล่ะ
ท้อง แต่ท้องเธอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
ใช่
ไหนลองฟังเสียงตอนเผชิญหน้ากันหน่อยฮะ
ค่ะ
Do you know how hurt my mother is? Did you see? Did you see how hurt she is? You not only hurt my leg, you hurt so many people. You hurt my friend, you hurt my husband.
คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอเรนาเนี่ยเขาไม่ได้ดำเนินคดีคนไทยแต่คนไทยจะดำเนินคดีกับเนี่ยนะฮะ
ใช่ ข้อหาเรื่องการทำร้ายร่างกายและตำรวจก็ถามนะคะว่าไปถีบคนท้องทำไมเอเลนาก็ยอมรับค่ะว่าวันนั้นวันที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้คือเขาปวดท้องประจำเดือนเลยอารมณ์แปรปรวนค่ะอืม
อืม ฉันไม่มีประจำเดือนทำไมฉันยังแปรปรวนเลยจริงๆฉันแปรปรวนทุกวันเลยเนี่ยนะฮะนี่แต่แหม่มอ้างว่าปวดเมน
<laughs> อันนี้เป็นที่คุณแล้วล่ะ เขาบอกเขาแปรปรวน ใช่
แล้วก็เลยเหมือนกับถีบ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
แล้วดูไม่ออกได้ไงหญิงไทยท้องเบ้อเร่อ
ถูกต้องและ
และยังไง
และที่สำคัญตำรวจตรวจสอบนะคะว่าแหม่มคนนี้เข้ามาด้วยวีซ่าอะไรเพราะว่าพอไปค้นประวัติดูรู้ว่าเธอเป็นครูสอนโยคะด้วยค่ะ
อืม
เออ
ถ้าเป็นครูสอนโยคะก็ต้องมาทำงาน
ใช่ต้องเป็นวีซ่าเกี่ยวกับการทำงานประกอบมีใบอนุญาตแต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ตม
อนุญาต ถ้าไม่มีก็จะซวย
ใช่ค่ะ
ตม.จะเช็คบินต่อนะฮะมันจะเหมือนเรื่องกรณีฝรั่งที่ถีบคุณหมอจำได้ไหมแล้วถูกเช็คบินยาวเลยเคสนี้ก็เหมือนกันเมื่อรังแกคนไทยคือคนไทยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณมาอยู่บ้านเราถูกไหมฮะเราต้อนรับคุณอย่างดีให้เกียรติฝรั่งแต่ทำไมฝรั่งรังแกกับคนไทยขนาดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และดูดิฮะนี่คนไทยท้องเบ้อเร่อแต่เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าคนไทยท้อง
ไม่รู้ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเช็คประวัติ